สวัสดี
สวัสดี
แม่
สวัสดีใช่ไหมที่บอกเมื่อวาน ก็เป็น
คือเจ้า
นักเรียนสวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนนี้ พบกับคุณครูนะคะ คุณภัสวรรณแล้วก็คุณครูมรกตนะคะ แล้วก็ teacher ตู้นะคะสามคนในรายวิชาการงานอาชีพสำหรับวันนี้นะคะ นักเรียน อ่าเดี๋ยวคุณครูขอความร่วมมือจากนักเรียน ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนกันก็คือ ให้นักเรียนปิดไมค์อยู่แบบนี้นะคะ ถ้ายังไม่ได้รับอ่ายังไม่ครูยังไม่ได้บอกว่าให้นักเรียนเปิดไมค์นักเรียนก็ปิดไมค์ไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าจะได้ไม่รบกวนเสียงเพื่อนในห้องของเราเวลาคุณครูสอนเนาะตอนนี้นักเรียนได้ยินเสียงคุณครูชัดเจนไหมคะ ถ้าได้ยินเสียงชัดเจน โอเคชูสองนิ้วหน่อยค่ะ ถ้าได้ยินชัดเจน ได้ยินเสียงครูชัดเจนนะคะ โอเค ชัดเจนแล้ว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเข้าสู่บทเรียนกันกันเลย นะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าสู่บทเรียนกันเลย นักเรียนพร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วยกมือขึ้นค่ะ พร้อมแล้วนะคะ วันนี้นักเรียนน่ารักมากๆเลย มีอุปกรณ์ที่คุณครูให้เตรียมมานะคะ มีกะละมัง มีกระถาง มีฟองน้ำ มีซันไลต์ด้วย เดี๋ยวเราจะทำกิจกรรมไปพร้อมๆกัน แต่ก่อนที่จะทำกิจกรรม เดี๋ยวคุณครูจะขอ ให้สอนเนื้อหานักเรียนก่อนนะคะ แล้วก็ให้นักเรียนดูคลิปวิดีโอ ไปก่อนแล้วเราค่อยทำตาม ตกลงไหมคะ ตกลงนะคะอ่ะคุณครูมีคลิปการ เรียนวันนี้สำหรับเนื้อหาวันนี้มาฝากนักเรียน เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ โอเค
แค่สามกว่าคน
หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งงานบ้าน
คนดู
วันนี้เราจะเรียนในเรื่องของการล้างอุปกรณ์เครื่องใช้ในการรับประทานอาหารค่ะ เด็กๆลองมองภาพนี้สิคะ คือภาพของอะไรคะ ภาพของแก้วใช่ไหมคะ
แก้ว
เด็กๆเคยช่วยคุณพ่อคุณแม่ล้างแก้วบ้างไหมคะ วันนี้นะคะ เราจะเรียนในเรื่องของการล้างแก้วน้ำกันค่ะ
วิธีการล้างแก้วน้ำ แก้วน้ำควรแยกล้างต่างหากจากจานชาม เพื่อให้แก้วสะอาดใส ไม่มีกลิ่นคาว และไม่มีคราบอาหารติด วิธีการล้างแก้วน้ำมีขั้นตอนดังนี้นะครับ ขั้นที่หนึ่ง ล้างแก้วด้วยน้ำสะอาดหนึ่งครั้ง ขั้นที่สอง ผสมน้ำยาล้างจานกับน้ำสะอาดในถ้วย หรืออ่างล้างจาน หรือกะละมังนะครับ ขั้นตอนที่สาม ใช้ฟองน้ำชุบน้ำยาล้างจาน ถูภายในแก้ว ภายนอกแก้ว และขอบแก้ว ขั้นตอนที่สี่ ล้างแก้วในน้ำสะอาด สองถึงสาม ครั้ง จนหมดฟองและไม่ลื่น ขั้นตอนที่ห้า คว่ำแก้วในที่คว่ำแก้ว หรือตะแกรง หรือนำไปผึ่งแดดจนแห้ง ขั้นตอนที่หก เก็บแก้วที่แห้งแล้วเข้าตู้ให้เรียบร้อย หรือวางไว้ที่คว่ำแก้ว แล้วใช้ผ้าขาวสะอาดคลุมเพื่อป้องกันฝุ่นละออง มด และแมลงต่างๆไต่ตอมนะครับ
การล้างแก้วน้ำนะคะ หนึ่ง ล้างแก้วน้ำด้วยน้ำสะอาดหนึ่งครั้ง สอง ผสมน้ำยาล้างจานกับน้ำสะอาดในถ้วย อ่างล้างจานนะคะ หรือกะละมัง สาม ใช้ฟองน้ำชุบน้ำยาล้างจานนะคะ ถูภายในแก้ว ภายนอกแก้ว และขอบแก้วค่ะ สี่ ล้างแก้วในน้ำสะอาดนะคะ สองถึงสาม ครั้ง จนหมดฟอง และไม่ลื่น ห้า คว่ำแก้วน้ำนะคะ ในที่คว่ำแก้ว หรือนำไปผึ่งจนแห้งค่ะ หก เก็บแก้วน้ำที่แห้งแล้ววางไว้ในตู้ หรือตะกร้าโปร่งนะคะ แล้วใช้ผ้าขาวสะอาดคลุมไว้อีกหนึ่งทีค่ะ คุณครูมีสื่อวิดีโอนะคะ ในเรื่องของการล้างแก้วน้ำมาเพิ่มเติม ไปชมกันเลยค่ะ
ขั้นตอนในการล้างแก้วน้ำมีดังนี้ค่ะ เตรียมอุปกรณ์ที่ใช้ในการล้างได้แก่ ฟองน้ำ น้ำยาล้างจาน กะละมังหรือชามที่เตรียมไว้เพื่อรองน้ำ จากนั้นนำน้ำยาล้างจาน บีบใส่ชาม ผสมน้ำ ตีให้เกิดฟอง ใช้ฟองน้ำชุบ และนำไปล้างแก้วน้ำ ถูทั้งด้านในและด้านนอกแก้ว และถูขอบปากแก้ว เวลานักเรียนจับแก้วควรจับด้วยความระมัดระวัง เพราะมีความลื่นและอาจจะทำให้ร่วงหล่นแตกได้
อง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 
ต่อไปถึงขั้นตอนในการล้างแก้วน้ำด้วยน้ำสะอาดนะคะ โดยการล้างเอาฟองออกให้หมด คว่ำใส่ที่วาง หรือตะกร้าที่เราเตรียมไว้ เมื่อผึ่งแก้วให้แห้ง จากนั้นเรานำแก้วไปเก็บในชั้นวางหรือตะกร้าที่เราเตรียมไว้ หรืออาจจะจัดเก็บวางไว้บนตู้โชว์ เท่านี้ก็จะมีแก้วที่สะอาดและพร้อมใช้งานแล้วค่ะ
การช่วยพ่อแม่ล้างทำความสะอาดอุปกรณ์เครื่องใช้นะคะ ในการรับประทานอาหาร เป็นการแบ่งเบาภาระในการทำงานบ้าน และฝึกให้มีความรับผิดชอบในหน้าที่ค่ะ
นักเรียนเราเรียนเรื่องการล้างแก้วเนาะนี่คือหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะครับ หน่วยการ หนึ่งอันแรกเราเรียนเรื่องบท ที่ของเราที่อยู่ในบ้านไปแล้วลูกเนาะอันที่สองเราเรียน ประโยชน์ของการทำงานบ้าน อันที่สามก็คือการกวาดบ้านและอันสุดท้ายอันที่สี่ก็คือการล้างจาน
ขี้เลย
ซักผ้า และอันนี้คือ
ขี้ไง
การเรียนรู้นี่คือการล้างแก้ว เดี๋ยววันนี้ แก้วเราจะมา ตัดล้างแก้วอุปกรณ์มีอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะ บอกหนูว่าอุปกรณ์มีอะไรบ้างนะลูกอ่ะดูอย่างแรก
อ่ะเมื่อกี้เราเรียนไปแล้วเนาะลูกอุปกรณ์อันที่หนึ่งก็คือคืออะไรคะ แก้วน้ำ
แก้ว
เตรียมไว้ค่ะ
แก้วค่ะ
แก้วหรือเปล่า
นะคะสำหรับคนที่เตรียมไว้นะลูกอ่ะมีแก้วน้ำอ่ะสองสองคืออะไรคะลูก อันนี้อะไร อ่า
น้ำยาล้างจานน้ำยาล้างจานค่ะ
โอเคเก่งมากเลยลูกสำหรับคนที่เตรียมไปแล้วนะคะ อ่าอันดับที่สองต่อไปอันดับที่สามฟองน้ำอ่า
เด็กน้ำไปแล้ว
เออการทำงานแบบง่ายๆของเราเนอะลูกมีฟองน้ำอันดับต่อไปคือมีอะไรลูก
เรียนสูง
กระมัง
ว่าถามแม่ก่อน เผื่อแม่บอกว่าอันนี้มันคือของออมนะเรื่องนี้ โชคคุย
เรามาเริ่มกันเลยพร้อมหรือยัง
ครูเขาเห็นหมดแล้วนะ
พร้อมหรือยังคะ
เฮ้ยทำไมย้ายไม่ได้
อ่า นักเรียนเดี๋ยวเราจะ
อ่าดูนะลูกดูเลยนะ
เอาหยิบแก้วขึ้นมาแล้วก็จุ่มไปกระมังแรกเอาล้างไปหนึ่งครั้ง
อันนี้มันคุณครู
อ่า
ใครเรียนครู
อ่าต่อไป เราเตรียม
จะให้ครูคอขาดเหรอ
นักเรียนเราเราล้างแก้วน้อย เราต้องใช้สไลด์เยอะหรือสไลด์น้อยลูก
อันนี้ใคร
ถ้าเราล้างน้อยเราต้องใช้เยอะหรือใช้น้อย
น้อยค่ะ
น้อย
น้อยค่ะ
บีบไปนิดนึงลงไปในกระมังแรก อ่าบีบลงไป
ทำดีๆที่ยกขึ้นสองมือ
อ่าพอบีบลงไปเสร็จแล้วเอาฟองน้ำไม่ต้องเยอะนะลูกนะเพราะเราล้างไม่เยอะถ้าเราล้างเยอะเราก็จะ อ่ะฟองน้ำจุ่มน้ำหน่อยนึง ฟองน้ำจุ่มน้ำหน่อยนึง จุ่มน้ำจุ่มน้ำ
ทำไง
ล้างเลย
โอ้ใส่ลงไปแล้วเหรอ เอาใส่ย่างใส่น้ำยายัง
ล้างเลยล้าง
ก็บอกให้ยืน
ถอยหลังมา
มาดูได้ลูกเอาล้างเอา
พอแล้วแค่นั้นแหละ
หมุน
ล้างข้างในแล้วก็ล้างข้างนอก
ไม้นะ
อ่าล้าง ล้างข้างในก่อนล้างข้างใน ข้างในมา ไปล้าง ของขวัญได้ไหมของขวัญ
ล้างให้ล้างไงอยู่ข้างในก่อนอ้าว
พอล้างเสร็จแล้วทำอะไรต่อเอาไปกะละมังใหม่ กะละมังน้ำเปล่า สีฟ้าเห็นไหมลูก กะละมังน้ำเปล่าที่สะอาด แล้วเอาไปใส่
บนนะ
อย่าร้องแรง
ครูคะ หนู ได้ยินเสียงคุณครูไม่ค่อยชัดอะค่ะ
ล้างน้ำ ล้าง ล้างน้ำสะอาด
หนูจับไปดีจับไปดี
สะอาดหรือยัง
แป๊บ
สะอาดหรือยังคะ
เสร็จแล้วทำไงต่อ
เสร็จแล้วทำไงต่อ เสร็จแล้วก็ไปคว่ำใช่ไหมลูกนะเสร็จแล้วก็เอาแก้วเนี่ยไปคว่ำไว้ นะคะ คว่ำไว้อ่า
พี่ออมพี่ออมขอ
ก็ให้กล้อง
แล้วพี่
ให้
แล้วเก็บ
พี่ออมจ๋าพี่
นะคะ ด้วยนะคะ
พี่ฝ้ายให้เขามาแล้ว
แค่นี้แหละ อ่าขั้นตอนของการล้างแก้วนะคะนักเรียน
นี่พี่ออมพี่ออมแคปให้น้องหน่อยดิ
ไหนใครฝึกได้แล้วใครช่วยใครทำได้แล้วลูก อ่า ใครใครเคย
ครูคะ
พ่อคุณ
หนูได้ยินเสียงคุณครูไม่ชัดค่ะ
ลูก
คะ ได้ยินเสียงครูไม่ค่อยชัดอะค่ะ
นะคะ
ครูคะ
ด้วย
อ่าล้างได้แล้ว
ล้างได้แล้วนะ โอเค
เสียงครูไม่ค่อยชัดค่ะ
ว่า
นี่เคยเรียนกับครู
เดี๋ยวครูขอเก็บก่อนลูกนะ
เรียนก็ ไม่ได้ยินเลยค่ะครู
อ่าแป๊บนึงค่ะลูกแป๊บนึง
เก็บกลับมาแล้ว
กันบ้าน
เดี๋ยวคุณครู
หนูได้ยินเสียงครูไม่ชัดค่ะ
ตอนนี้เราทำกิจกรรมเรียนเนื้อหาดูคลิปวิดีโอเสร็จแล้วนะคะแล้วก็ปฏิบัติกันเสร็จแล้วลองปฏิบัติกันเรียบร้อยแล้วว่ามีขั้นตอนมีอุปกรณ์อะไรบ้างหลังจากนี้ เราจะเป็นการคุณครูจะเป็นการถามตอบนักเรียน ที่ต้องถามตอบนักเรียนเพราะว่าเราจะไม่มีการบ้านกันนะคะวันนี้เราจะไม่มีการบ้าน ไม่มีการบ้านที่นักเรียนต้องกลับไปทำเราจะทำให้เสร็จในชั่วโมงนี้กันเลยดีไหมคะ ดีไหมดีนะอ้าวทีนี้เดี๋ยวคุณครูจะสุ่มเรียกเป็นห้อง สุ่มเรียกเป็นห้องในการ ตอบคำถามการตอบคำถามเนื้อหาที่คุณครูนำมาถามนักเรียนตอนนี้ที่จะถามต่อไปนี้ก็คือเรื่องที่เราเพิ่งจะเรียนไปเมื่อสักครู่นี้เองนะคะคุณครูก็คิดว่านักเรียนก็จะตอบได้เนาะเพราะฉะนั้นแล้วเวลาที่คุณครูถามตอบนักเรียนถ้าใครที่คุณครูยังไม่ได้เรียก นักเรียนก็อย่าเพิ่งเปิดไมค์ตกลงไหมคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้ยินสิ่งที่เพื่อนตอบมาให้คุณครูฟังเนี่ยไม่ได้ยินได้ยินไม่ชัดเนาะโอเคน่ารักมากๆอ้าวเราจะถามกันอย่างแรกก่อนเลยเดี๋ยวคุณครูขอตั้งคำถามก่อนตั้งคำถามเสร็จเดี๋ยว teacher teacher ตู้นะคะจะเรียก ว่าใครจะเป็นคนตอบคำถามที่หนึ่ง จากบทเรียนเมื่อสักครู่นี้ คุณครูจะถามว่าให้นักเรียน ยกตัวอย่างอ่ะยกยกตัวอย่างหนึ่งอย่างพอสำหรับอุปกรณ์ที่เราทำกิจกรรมในวันนี้ ยกตัวอย่างมาแค่หนึ่งอย่างนะคะ อะไรก็ได้ที่เราใช้ทำกิจกรรมเมื่อสักครู่นี้ อ่าถามใครดีคะ
อ้าว สองทับหนึ่งมาแล้วหรือยังสองทับหนึ่งสองทับหนึ่งมีไหมครับสองทับหนึ่งมีไหมคะอ้าวสองทับหนึ่งเปิด
สองหนึ่งยกมือแล้ว
เปิดเสียงหน่อย
ครูคะโทษนะคะ ครูคะโทษนะคะพอดีว่าเมื่อกี้แบตหนูหมดในโทรศัพท์หนูค่ะแล้วหนูเปลี่ยนมาใช้คอมหนูไม่ทันเมื่อกี้ค่ะ
โอเค หนูไม่ทันเมื่อกี้เมื่อที่คุณครูพูดใช่ไหมลูก อ่ะคุณครูพูดใหม่อีกหนึ่งครั้งนะคะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเนาะบางทีแล้วมันจะมีการขัดข้องบ้างในเวลาสอนนะคะ ไม่เป็นไรอ่ะคุณครูพูดใหม่ ตอนนี้เรากำลังจะเข้าสู่ขั้นตอนการทำแบบฝึกหัดโดยการถามตอบนะคะ การถามตอบของคุณครูก็คือคุณครูจะตั้งคำถาม แล้ว teacher ตู้ก็จะเป็นคนสุ่มเรียกว่าใครจะเป็นคนตอบ ซึ่งคำถามที่หนึ่งที่ครูถามเมื่อสักครู่นี้ก็คือให้นักเรียนยกตัวอย่างอุปกรณ์ที่เราใช้ในในการทำกิจกรรมเมื่อสักครู่นี้หนึ่งอย่าง อะไรก็ได้นะคะ คือหนึ่งอย่างนะคะ ที่เราใช้เมื่อสักครู่นี้นะคะโอเค
อ้าวสองทับหนึ่งมาไหมครับมีสองทับหนึ่งตัวแทนสองทับหนึ่งไหมลูกสองทับหนึ่งสองทับหนึ่งมีไหมครับเปิดไมค์หน่อยสองทับหนึ่ง
สองทับหนึ่งเปิดไมค์ได้เลยค่ะ
สองทับหนึ่งเปิดไมค์ได้เลยครับ
มีไหมนะ
มีไหมครับ
ถ้าถ้าสมมติว่าไม่มีแบบนี้ คุณครูจะสุ่มนะคะ
เออ
เอ่อสองทับสองสองทับสองมีไหมลูก
เออสุ่มเลย ไหนดูซิ
สองทับสอง
สองทับสองมีเข้ามาไหมครับ
สองทับสามไปสิ
มีค่ะ
อ่าสองทับสองตอบหน่อยครับมีอะไรนะอุปกรณ์มีอะไรนะห้องครูมรกตตอบหน่อยเร็ว
กิ่งทองเข้ามา
น้ำยาล้าง
ทอง
ฟองน้ำค่ะ
เอาเลยครูส้มจี๊ดกับครูมรกตครูประจำชั้นอยู่ตรงนี้เลยเอาตอบให้ครูประจำชั้นชื่นใจหน่อยลูกสองทับสองมีอุปกรณ์อะไรนะที่เราใช้ในการล้างแก้วยกมาหนึ่งอย่าง
มีคนไปตรงนั้น
ฟองน้ำค่ะ
อ่าตบมืออ่าตบมือ
สอง ทำไมคะ
อ่ะสองทับสามละ
ใครเอ่ยตอบคุณครูคะ
ใครตอบเอ่ย
เมื่อสักครู่นี้ใครตอบคะว่าฟองน้ำชื่ออะไรเอ่ยอ้าวไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ้าวไม่เป็นไรต่อไป
ต่อไปคำถามที่สองเป็นคำถามเดิมนะคะ เพื่อนนะฟองน้ำไปแล้ว
มันต้องให้มันเดือด
ให้บอกอีกสองอย่าง
เออมันเล่นเล่นเป็น
เอาอีกสองอย่าง
นอกจากแล้วยังมีอะไรอีกคะอุปกรณ์ในการล้างแก้วที่เราทำ
อะไรนะคะ หนูฟังไม่
เปิดดิ
ไม่ชัด
การ
ได้ยินไหมอาโป
เลย
การทำกิจกรรมเมื่อสักครู่นี้นอกจากฟองน้ำแล้วยังมีอุปกรณ์อะไรอีกให้ยกตัวอย่างสองอย่างห้องไหนดีคะ
อ้าวสองทับสามสองทับสาม
มามา
สองทับสาม
กะละมัง
กิติพงศ์สองทับสาม
อ่า
องุ่นขี้เหม็นมาก
สองทับสาม
กะละมังค่ะ ในห้องเรียนแบบ
ไปแล้ว
ล้างจาน
อ้าวกะละมังแล้วอะไรอีกหนึ่งอย่างนะ ฟองน้ำไปแล้วกะละมังไปแล้ว
ล้างจานครับ
น้ำยาล้างจาน
ที่
ล้างจานถูกต้อง ต่อไป
เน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 
อ่า
องุ่นโต
อีกอันหนึ่งเลยที่สำคัญมากๆเลยในการทำกิจกรรมนี้ ถามใครดี
สามสองทับสี่อ้าวปานสองทับสี่
สองทับสี่
สองทับสี่
เมื่อสักครู่นี้เพื่อนตอบไปแล้วมีกะละมัง มีน้ำยาล้างจานนะคะแล้วก็มีฟองน้ำไหนสองทับสี่ตอบคุณครูอีกหนึ่งอย่างซิว่าคืออะไร
วิชาอะไรคะ
แก้วป่านสองทับสี่ตอบว่า
แกเอาตบมือ เก่งมาก
อุปกรณ์ที่เราพูดกันเมื่อสักครู่นี้นี่คืออุปกรณ์ที่ใช้ในการล้างล้างแก้วนะคะสิ่งสำคัญเลยก็คือต้องล้าง
เปิดไปก่อน
อ้าวเดี๋ยวคุณครูขอถามต่อถามต่ออ่ะเดี๋ยวให้ teacher ตู้ถามบ้าง teacher ตู้มีคำถามอยากถามนักเรียนนะคะ
อ้าวต่อไปนักเรียนเราล้างแก้วเราทำกิจกรรมไปแล้วแล้วนักเรียนคิดว่าเราเกิดประโยชน์อะไรจากการล้างแก้วเกิดประโยชน์เราได้ประโยชน์อะไรจากการล้างแก้ว ประโยชน์ที่ได้รับอะที่หนูได้รับอะนะครับอ้าวสองทับห้าต่อไปสองทับห้า ต่อไปสองทับห้า
สองทับห้าใครดีคะ
ใครดี
ดูซิสองทับห้าใครจะเป็นตัวแทนตอบได้
สองทับห้า
ว่าเราได้ประโยชน์อะไร
ช่วยกันเลยเดี๋ยว teacher ถามในกลุ่มอีกนะเดี๋ยวถามในห้องอีกนะอ้าวเปิดเปิดไมค์หน่อยคุณอโปไปไหนนะคุณอโป โป ณชาณชาณชาไหม ใครบ้างของขวัญไปไหนแล้วหลายคนเลยที่ช่วยเห็น อ้าวตอบประโยชน์หน่อยขอประโยชน์หน่อยประโยชน์จากการล้างแก้วอินดี้
ทำให้อุปกรณ์เครื่องใช้สะอาดค่ะ
นะคะ
ทำให้แก้ว
พูดดังๆ
ทำให้แก้วสะอาดครับ
เออเก่งมากทำให้สะอาดมรกตเออเก่งมาก
ทำให้
อ้าวมีอะไรอีกอโปมีอะไรอีก
ให้พ่อแม่แบ่งเบาภาระ
เปิดไมค์อโปมีอะไรอีกคะ อะไรนะพูดดังๆ teacher ไม่ได้ยินเร็วเร็ว
ช่วยแบ่งเบาภาระคุณแม่
เออช่วยลดภาระพ่อกับแม่เออใช่
ภาระพ่อกับแม่ ช่วยแบ่งเบาภาระคุณแม่
อ่ะต่อไปสองทับหกมั่งดีกว่าเนาะ
สองทับหกค่ะ
สองทับหกอ้าวสองทับอ่ะคนห้องอื่นปิดไมค์ก่อนอ่ะสองทับหก อ่ะไหนดูที่สองทับหกมีใครเข้ามาบ้าง สองทับหกใครจะเป็นตัวแทนดีนะ
เอ้ ยไอรินไอรินยกมือไอรินยกมือ
อ้าวคุณไอรีน
ไอรินเปิดไมค์เลยค่ะ
คุณไอรีนสองทับหกประโยชน์ที่ได้จากการล้างแก้วคุณไอรีน
ช่วยแบ่งเบาภาระคุณพ่อคุณแม่ค่ะ
ค่ะ อ่าเก่งเดี๋ยวเราเดี๋ยวมาทำเลย
สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้
อ่า
เออเก่งมากเก่งมาก
เนี่ยนะคะ นักเรียนคะเราเรียนเรื่องนี้กันไปแล้วนะคะสิ่งที่นักเรียนทำเนี่ยก็คือไม่ยากเลยนะคะในการลดภาระของคุณพ่อคุณแม่และผู้ปกครองนะคะอ้าวยังเหลืออีกหนึ่งห้องยังเหลืออีกหนึ่งห้อง
เอออีกหนึ่งห้องสองทับเจ็ดสองทับเจ็ด
เออ สองทับเจ็ด ไหนบอกประโยชน์สิคะประโยชน์
อ้าวเอาไหนไหนไหนยกมือ
สามารถเอานำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้
ใช้ในชีวิตประจำวันได้เก่งมากอ่า
<laughs> นำสิ่ง
เก่งมากเห็นไหมเคยเห็น อ่ะตบมือให้หน่อยตบมือเอ๊
นำสิ่งที่
เอาไหนไหนตอบหน่อยไหน มีอะไรครับ
ทำให้ เป็นยังไงแล้วก็
ยังไง
แล้วก็
ประโยชน์ประโยชน์ที่ได้จากการล้างแก้วอะไหน
แล้วก็ ล้างแก้วคือเราเราเรารู้จัก
ประโยชน์
วิธี การล้างแก้ว
ไหนได้ประโยชน์อะไรครับไหนได้ได้ประโยชน์อะไรบ้าง
สามารถในชีวิตประจำวันได้
เออใช้ในชีวิตประจำวันได้ไหนไหน
อ๋อ ดีค่ะ
ลูกคุณชนิน
ได้เรียนสองคนเลยนะคะไนท์กับออมนั่งด้วยกันนะ
คุณเลียวคุณเลียวมาไหมเนี่ยคุณเลียวอ่ะเลียวอยู่ไหนเนี่ยคุณเลียวอ่ะ
ไหนเรียวเรียวอยู่ไหนเรียว เรียวมาไหมคะ อ่าเรียวเดี๋ยวดูซิว่าเรียวเข้ามาหรือเปล่า อ่า นะคะนักเรียนสำหรับการเรียนเนื้อหาวันนี้นะคะคุณครูก็คิดว่าจะเป็นประโยชน์กับนักเรียนแล้วก็ สามารถนำไป ช่วยลดภาระของผู้ปกครองด้วยการล้างแก้วนี่ถามว่ายากไหมก็ไม่ได้ยากแล้วก็ไม่ได้ง่ายเพราะว่ามันเป็นแก้วใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเมื่อ มันเป็นแก้ว นะแก้วมีหลายมีหลายมีหลายวัสดุใช่ไหมเพราะฉะนั้นแก้วเป็นแก้วเนี่ย เมื่อมีประโยชน์แล้วคุณครูอยากรู้ว่าการระมัดระวัง หรือว่าการป้องกันอย่างเงี้ยเวลาเราล้างแก้วแล้วไม่ให้เกิดอุบัติเหตุเนี่ย ต้องทำยังไง ได้ไหมลูก
คือ
ตอบได้ไหมคะ
ระมัดระ
ระมัดระวังใช่ไหม
เออระมัดระวัง
เพราะว่าแก้วมันแตกได้
วังเดี๋ยวมันหล่น หยุด
แก้วมันทำอะไรได้ลูกแก้วมันทำอะไรได้บ้าง
หมายถึงว่า
มันสามารถลื่นมือแล้วถ้าแก้วตกลงไปมันจะแตก
กินน้ำค่ะ
เออ
ค่ะ
เก่งมา
ลื่นแล้วมันก็แต่เอาเก่งมาก
กเก่ง
เก่งมากลูกเก่ง
ตบ
มาก
มาก
เพราะฉะนั้นแล้วเวลาการล้างแก้วนะคะนักเรียนถ้าเป็นวัสดุที่ทำจากพลาสติก
แผนกตบมือ
การระวังการระมัดระวังหรือว่าการเกิดอุบัติเหตุกับตัวเราเนี่ยก็จะมีน้อยนะคะ แต่ถ้าเมื่อไรที่วัสดุที่ทำด้วยแก้วเนี่ยเป็นแก้วนะคะ เมื่อมันตกแล้วมันจะแตก มันก็อาจทำให้เกิดบาดแผลจากการ บาดมือนักเรียนได้ เพราะฉะนั้นแล้วนักเรียนล้างแก้วนะคะ ต้องระมัดระวังด้วยเนาะ อ่า
อ้าวเดี๋ยววันนี้นักเรียนพอเรารู้แล้วเรารู้วิธีการแล้วเรามาสรุปองค์ความรู้เนาะว่าเรารู้วิธีการแล้วการล้างแก้วมีกี่ขั้นตอน นะครับ
จำได้ไหมคะ
แล้วเราจะล้างแก้วอย่างไรบ้างและขั้นตอนต่อไปก็คือประโยชน์ประโยชน์จากการล้างแก้วเราได้ประโยชน์อะไรและที่ครูส้มจี๊ดพูดไปบอกว่าการระมัดระวังในการล้างแก้วเป็นสิ่งสำคัญถ้าหนูล้างเองแต่หนูอายุยังน้อยในการดูแลของใครนะครูมรกต
การระมัดระวัง
อยู่การดูแลของใครลูกคุณพ่อคุณแม่นะคะ เออหนูต้องให้คุณพ่อคุณแม่เออคนไหนที่ยังทำ ไม่ค่อยได้ก็ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยสอนไปเรื่อยๆนะคะ อ่าแล้วหนูโตกว่านี้แล้วหนูก็จะช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำได้เต็มที่เลย นะคะ
แล้วก็การล้างแก้ววันนี้นะคะ ไม่ได้ใช้ประโยชน์แค่ล้างแก้วอย่างเดียวนะคะ ในบทเรียน
อ๋อยังอยู่
เรายังนำไป หลักการที่ไปล้างถ้วยจานหรือว่าอุปกรณ์อื่นๆได้ด้วยนะคะ นักเรียนอ่ะเดี๋ยวมาฟัง teacher ตุ้นสรุปบทเรียนของเราอีกทีนะคะ ก่อนที่จะหมดเวลาเนาะ
อ้าว อ่านักเรียนก่อนที่เราจะหมดเวลา ก็คือเราเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งเรื่องงานบ้าน นะครับเรื่องนี้จะจบแล้วนะครับคุณครูมรกตเก่งมากเดี๋ยวจะสอนอีกเดี๋ยวจะมาสอนพวกหนูอีกเนาะอ่าเราจะสรุปเรื่องการล้างแก้วก็หนึ่งขั้นตอนการล้างแก้วก็คือเราจะมีแก้วมีกระมังน้ำสองใบมีฟองน้ำมีน้ำยาล้างจาน ขั้นตอนแรกเราก็เอาแก้วลงไปล้างก่อนให้สะอาดพอล้างเสร็จเราก็ใส่น้ำยาล้างจาน แล้วก็ฟองน้ำแล้วก็ถูข้างในก่อนพอถูข้างในเสร็จเราก็ถูข้างนอกพอเราถูเสร็จเราพอใจแล้วเราก็เอาไปใส่กระมังน้ำเปล่าให้ล้างให้สะอาดนะครับพอสะอาดแล้วเราก็เอาไปคว่ำแล้วเอาไปเก็บไว้นะ เสร็จแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็คือเราก็จะเกิดประโยชน์ประโยชน์กับตัวเองก็คือแบ่งเบาภาระพ่อแม่ อ่าใช้ในชีวิตประจำวันได้ แล้วเราก็จะเป็นเด็กที่เก่งแล้วก็จะทำงานบ้านได้เนาะลูกเนาะอ่าเดี๋ยวสุดท้ายครูมรกตมีอะไรจะฝากถึงเด็กๆหน่อยอ่า
อ่านะคะ
อ่า
หลังจากจบบทเรียนนี้ไปนะคะ นักเรียน เวลาเรามีเวลาว่างนะลูกหลังจากรับประทานอาหารแล้วนะคะ ช่วยคุณพ่อคุณแม่ช่วยเก็บจาน แล้วก็ เก็บแก้วให้เรียบร้อย แล้วก็ช่วยคุณพ่อล้างนะ ช่วยคุณพ่อคุณแม่ล้างทำความสะอาด แก้วจานให้เรียบร้อย คว่ำให้เรียบร้อย ฝึกนะลูกฝึกนะคะ คนไหนทำไม่ได้ก็ค่อยๆฝึกไปนะลูก แล้วจะเป็นประโยชน์กับตัวเองนะ อ่า ครัวห้องอะไรหนูก็ ช่วยกันจัดเก็บเช็ดถูให้เรียบร้อยค่ะ
โอเคนะคะสำหรับวันนี้นะคะนักเรียนได้ความรู้ ไปมากเลยทีเดียวคุณครูคิดว่าอย่างนั้นนะคะทั้งว่าทั้งเราเรียนทฤษฎีแล้วเราก็ปฏิบัติไปพร้อมๆกับคุณครูด้วยนะคะวันนี้ต้องขอบคุณนักเรียนทุกคนเลยที่ตั้งใจเรียนแล้วก็ทำกิจกรรมมากๆแล้วก็ ขอบคุณผู้ปกครองมากๆเช่นเดียวกันนะคะที่ช่วยเตรียมอุปกรณ์แล้วก็เห็นผู้ปกครองบางท่านนะคะนั่งเรียนกับเด็กๆไปด้วยเลยนะคะแกล้งกันอย่างนี้ให้ให้
ยังอยู่อยู่เลยนะ
เด็กๆตอบอย่างนี้นะคะต้องขอบคุณมากๆเลยหวังว่าเราจะได้เจอกัน แบบออนไซต์ในไม่ช้าแต่ว่าต้องรอหน่อยนะคะคุณครูก็อยากเจอนักเรียนมากๆแล้วเนาะจะได้ไม่ต้องเรียนเรียนซูมกันแบบนี้นะคะรอให้สถานการณ์ดีขึ้นเนาะนักเรียนปลอดภัยคุณครูปลอดภัยทุกคนปลอดภัยเราจะได้มาเจอกัน นะคะ ตอนนี้เราก็ต้องเจอกันในระบบออนไลน์แบบนี้ไปก่อนนะคะเวลาถึงเวลาเรียนคุณครูก็อยากให้นักเรียนเข้าเรียนแบบนี้สนุกดีนะคะอย่างน้อยก็ได้มาพูดคุยแล้วก็เจอเพื่อนๆในห้อง นะถึงไม่ได้อยู่ใกล้กันแต่ว่าเราก็ยังเห็นหน้ากันผ่านระบบออนไลน์แบบนี้ ขอบคุณนักเรียนมากๆเลยสำหรับวันนี้นักเรียนคนไหนมีอะไรจะถามคุณครูคะ มีไหมคะ ถ้าไม่มีถ้าไม่มี
ไม่มีค่ะ
มีนะ ถ้าไม่มีเดี๋ยวคุณครู นะคะคุณครูต้นพีท teacher ตู้
ก็คุณครูมรกต
ครูมรกตนะ
มรกตนะคะ
นะคะ
คะอ่า
ต้องขออนุญาต ไปก่อนแล้วนะคะเดี๋ยวนักเรียนก็เรียนเรียน
ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วิชาต่อไป
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เจอกันใหม่
สวัสดีครับ
สวัสดี
บ๊ายบาย
ค่ะ
สวัสดี
ค่ะ
สวัสดี